เบาๆเว้ยเดี๋ยวหมดหาย โอ้
กินหมดยังไง
กินเอาอิ่มเลยอ่ะ เนี่ยใหญ่
ไอ้แสมกินเยอะๆหน่อยมันพอบ้างไอ้มันอ้วนบ้าง
เขาบอกเขาไม่ค่อยชอบอะ แต่เขายังไม่ได้ยึดกัน
ไอ้เนี่ย
นี่แหละนอนเปรย์อะ บายอะเดี๋ยวนอนกินอะ
เสือนอนกินนะ เคยเห็นเสือมันยืนกินนะ
รู้กันเคยไปสวนสัตว์เลย
น้อยน้อย
สวนมาหนังเนี่ย
เสือ เสือสบายอ่ะ
อ๋อ
จะนอนกินเลยนะ มันทำไงกันนะ อะไรเนี่ย
กินมือนี่เอง
โอ้ตาย
กินแล้วก็โดดแล้วก็จกแล้วก็โดดแล้วก็จกมันอะ มือโดดนิ้วแล้วก็จกลงมากันนั่นเนี่ยแหม แซ่บ เบามาได้แล้วอ่ะ กินนี่ไม่อ้วนน้อง
เออใครเอาวะ เออพี่มาใส่วะ แล้วแม่งโดนเลย แจ๋วเลย
โดนเนี่ย โดนเลย
กำลังดีเลย
แล้วตัวใหญ่นะ กินแต่เดือนให้ฉันเอาบ้าง
อร่อยด้วยอ่ะ
เดือนให้ฉันเอา
มันต้องมีงั้นด้วยนะมันต้องมี
มันต้องงามนะต้องงามเลยนะ
เอฟซีเลย3 เม็ด
หนึ่งคลิปเลยนะ รู้เลย เอ้กูทำมาไม่มีเนี่ยหว่า
อ่ะถึงว่า ฉันทำงานมีนั่น
ต้องผิดมายังไงวะ
น่ะ น่ะพอแล้ว
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
นึกว่าไปอะไร
เฮ้ย เสีย
ไปข้างหลัง
อืม